อ้าวสวัสดีครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่ แถว พุทธมณฑลนะครับนะพุทธมณฑลนะครับ ก็มีแบบบ้านนะครับนะ อ่าโอ้ยขอโทษพูดผิดใจลอยใจลอย ก็มีแบบนะครับโรงจอดรถนะครับนะมา แนะนำนะครับนะก็เป็นของเพื่อนช่างนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับ ช่วยเผยแพร่นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะนะครับนะแนะนำนะครับว่า มันมีลักษณะอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวขออนุญาตไป ไปที่ตัวของ วิดีโอนะครับ เพื่อจะไปแชร์ที่ตัวของหน้า Facebook หน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมจะถ่ายทอดไปที่ Facebook เนี่ย โปรแกรมมันไม่ยอมนะครับนะก็จะขออนุญาตนะครับแชร์ใช้วิธีการแชร์แทน นะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ที่ Facebook หน่อย นะครับ อันนี้เนื่องจากว่ามีปัญหานิดนะครับนะผมไม่สามารถที่จะ ไลฟ์สดโดยตรงไปที่ Facebook ได้ ก็เลยขอใช้วิธีนี้แทนนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขอโพสต์ไปที่หน้า Facebook ก่อน อ่ะทีนี้มาครับ เราก็มาดู อ่ะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยายหน้าจอขึ้นมาเต็มหน่อย นะครับ อ่านี่นะครับ ก็เป็นแบบที่เพื่อนช่างนะครับนะ อ่าท่านนี้ก็เป็นวิศวกรนะครับ อยู่ที่สุโขทัย นะครับ แล้วแกก็ได้อ่า เขียนให้กับโรงพยาบาลนะครับนะก็เป็นแบบที่ยกมาแนะนำเพราะว่าเป็นแบบ สาม ดี นะครับ เป็นแบบ สาม ดี นะครับ อ่าแล้วก็เขียนด้วย SketchUp นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่เขียนด้วย SketchUp นะครับ แล้วก็เอาไปนะครับจัดหน้าตาใน Layout นะครับนะ นะครับ ไฟล์ที่ส่งมาให้ก็ เป็นไฟล์ PDF นะครับ ไม่มีไฟล์ SketchUp นะครับนะไม่มีไฟล์ SketchUp นะครับท่านก็สามารถไป ดูเป็นแนวทางได้นะครับนะก็มีครบนะครับนะ เอกสารของแกมีครบนะครับอันนี้ก็รูปแปลนนะครับ ก็ดูจำนวนที่จอดได้ก็ประมาณ เนี่ยประมาณสิบคันนะครับสิบคันนะ นะครับสิบคัน นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะครับอันนี้คือข้อดีของ SketchUp นะครับนะครับ ก็คือมีการนำเสนอที่เป็นแบบสามมิติได้นะครับ ไม่สามารถเห็นได้อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างนิดนึงนะครับ นะครับนี้ก็ฐานรากเดี๋ยวฐานรากจะมีเหล็กด้วยนะครับเหล็กด้วย นี่เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็ใช้โปรแกรม นะครับตัวของโตรีบานะครับโตรีบาผมจะแนะนำไว้หน่อยนะครับ ท่านสามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ นะครับ โตรีบานะครับนะ .com นะครับนะก็อันนี้ก็มี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โตรีบา ดอท คอม นะครับนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับโยธาไทยขายอยู่ด้วยนะครับนะ สี่พันห้าร้อย ผมก็เปิดโอกาสให้ท่านผ่อนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้ใช้นั่นเองนะครับนะก็อยากให้ใช้ก็เปิดโอกาสให้ผ่อนได้ด้วยนะครับอ่ะก็ไปดูกันได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดหน้าตาใน Layout นะครับใน Layout นะครับนะก็ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วย แนะนำเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการจัดอบรมของโยธาไทยด้วยนะครับนะ ถ้าท่านสนใจนะครับเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะโครงการนะครับที่ผมจัด onsite นะครับ อย่างที่เชียงใหม่ที่จะจัด เดือนหน้านะครับนะ อันนี้ก็ย้ายไปจากเดือนมกราเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ เอ้ยขอโทษขอความร่วมมือในการ อขอให้ขยับนะครับเวลาออกไปนะครับ ก็ห้าวันนะครับนะ จะใช้โปรแกรมทั้ง SketchUp นะครับ แล้วก็ Profile Builder Quantifier แล้วก็ตัวของ โตรีบานะครับสอนนะครับนะ หรือถ้าท่านนะครับอยากอบรมแบบออนไลน์ แต่นี่แบบออนไลน์เนี่ยไม่ได้มีโตรีบานะครับ มีแค่ SketchUp กับ Profile Builder นะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ ไปดูที่ตัวของ training dot yotathai dot com นะครับนะ เอากลับมาเขียนให้ท่านเห็นหน่อยนะ นะครับขออนุญาตเขียนไว้หน่อยนะครับเผื่อท่านที่ดูภายหลังนะครับนะ T R A I N I N G นะครับ dot โยธาไทยนะครับนะครับ แล้วก็ dot com นะครับ อ่า ท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะครับนะเอาประมาณราคา อันนี้ก็มีประมาณราคาด้วยนะครับ ก็จะทำในรูปแบบของอ่าตัวของ หลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างราชการนะครับ เพราะว่า คนที่เขาทำเนี่ยนะครับเขาก็ทำในหน่วยงานภาครัฐนะครับ นะครับ แล้วก็ ตัวของโรงพยาบาลเองก็เป็นหน่วยงานของรัฐ เพราะนั้นก็จะทำในรูปแบบของหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างราชการ ก็ใช้หลักเกณฑ์งานอาคารนะครับ ใช้หลักเกณฑ์งานอาคาร โอเคนะครับนะก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ท่านสามารถดาวน์โหลดเอาไว้ใช้งานได้นะครับ นะก็เพื่อให้เป็นประโยชน์กับ ประเทศชาตินะนะครับ ทั้งวงการราชการและเอกชนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ตัวเจ้าของเขาก็อนุญาตให้เอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ไม่มีไฟล์ SketchUp นะครับมีแค่ไฟล์ตัวของ PDF ครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ